เทศบาลนครเชียงรายโดยนายวันชัยจงสุทธานามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายมอบหมายให้ดร.ปรีชาอนุรักษ์รองนายกเทศมนตรีในพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์และเครื่องหมายรับรองสินค้าแฟชั่นและหัตถกรรมพระราชทานโดยมีนางสุภาพันธ์หมั่นเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานพร้อมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงรายหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอประธานเครือข่ายพัฒนาสตรีจังหวัดเชียงรายรวมถึงช่างทอผ้าช่างหัตถกรรมผู้ผลิตผู้ประกอบการในจังหวัดเชียงรายเพื่อนำไปสร้างสรรค์ชิ้นงานพัฒนาต่อยอดตามอัตลักษณ์กับภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่นซึ่งผ้าลายสิริวชิราภรณ์เป็นลายที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้ทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายผ้าจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศและทรงนำมาออกแบบลายพระราชทานเนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาโดยมีลายพระราชทานหลักจำนวนสี่ลายได้แก่ลายวชิรภักดิ์ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลายหัวใจและลายดอกรักราษฎรภักดีเพื่อสร้างอัตลักษณ์สืบสานและต่อยอดภูมิปัญญาและงานหัตถศิลป์พื้นถิ่นให้ดำรงคงอยู่คู่แผ่นดินไทยสืบไป